ก็คงเริ่ม นับหนึ่งแล้วนะ สำหรับวันหยุดยาว ก็เริ่มได้ยินเสียงเพลงเสียงหมอลำ ชาวบ้านเขา เฉลิมฉลองนะ นั้นคำว่าเฉลิมฉลองนี่ แต่ละคนก็ให้ความหมายไม่เหมือนกันนะ ก็คิดว่าการ สนุกการเมามัน การได้กินได้เล่นได้เที่ยวเป็นการเฉลิมฉลอง นะ แต่บางคนก็เลือกทางที่ มันดีกว่านั้นนะ อย่างเช่นว่าการ เฉลิมฉลองคือการทำบุญให้กับตัวเองนะ บางคนไปอยู่คอร์สปฏิบัติธรรม นะไปอยู่สถานที่ต่างๆ ที่จะได้ฝึกฝนตัวเองนะ อันนั้นก็ใกล้วันเข้ามาเนาะ วันที่สามสิบเอ็ดนี่ พอเราที่นี่ก็จะ สวดมนต์กันเหมือนกันนะ เราก็เฉลิมฉลองให้กับตัวเองเหมือนกันนะ เป็นการเฉลิมฉลองทางธรรม ก็ทำให้กับตัวเอง สวดมนต์ให้กับตัวเองพาตัวเองสวดมนต์อย่างนี้ ก็พากายพาวาจาพาใจมันได้ทำกุศล ได้ทำบุญนะ ญาติโยมบางคนบางท่านก็มา วัดไม่ได้อย่างนี้ก็อาจจะร่วม เฉลิมฉลองผ่านออนไลน์ นะ ซึ่งทุกวันนี้ก็ ง่ายดาย แค่เปิดเพจแล้วก็สวดมนต์ตามเปิด YouTube เปิด TikTok อะไรดูต่างๆ ก็ถือว่าเรามีเพื่อนมีกัลยาณมิตร ในการเฉลิมฉลองในการทำความดี ให้กับตัวเองแล้วนะ อันนั้นเนี่ยก็ ไม่ต้อง รอให้ใครมาเฉลิมฉลองให้เรา เราก็เฉลิมฉลองของเราเองนะในทางที่มันถูกมันต้องมันควรนะ ถ้าเราไปเฉลิมฉลองในทางที่ผิดอย่างนี้มันก็อาจจะเป็นโทษร้าย กับชีวิตของเราก็ได้นะ บางคนก็ไปกินเหล้าไปร้องเพลงไปดูวงดนตรีไปเที่ยวอะไรกันต่างๆนี่ อันนั้นก็ ให้มัน มีความระมัดระวัง อย่าใช้ชีวิตของเราจนเกินเลยไป ถ้ากินเหล้าก็อย่าให้มันต้องขาดสติ มีความมัวเมา จนไม่สามารถที่จะครองสติได้ มันจะทำลายชีวิตของเราเองนะ นั้นความสุขกับความสนุกเนี่ยบางทีมันก็ บางคนอาจจะมองเป็นเรื่องเดียวกันนะนะ ความสุขที่ต้องสนุกสนานที่ต้อง ประโคมร้องที่ต้อง มีความเมามันสังสรรค์อย่างนี้ นะ อันนั้นมันก็เป็นความสนุกไม่ใช่ความสุข มันเป็นความสนุกชั่วคราวเรา แต่ความสุข ก็คือความที่ ใจมัน มีความปรารถนาน้อย มีความสงบมีความเบาบาง มีความปลอดจากกิเลส อันนี้เป็นความสุขของสภาพจิตใจของเรา อันนั้นเราก็ดูนะ ก็ดู แต่ละวันแต่ละคืนนี้ถ้าอยู่ไหนเรามีความสุขก็เหมือนว่าเราได้เฉลิมฉลองให้กับตัวเอง มีความสุขที่มันตื่นรู้อยู่กับปัจจุบัน ไม่ได้ไป หลง ไม่ได้ไป มัวเมา ในสิ่งที่มัน หลอกล่อเรา ให้คิดว่ามันเป็นความสุข อันนั้นเนี่ยก็ ทำคุณงามความดี เฉลิมฉลองอย่างนี้ให้กับตัวเองนะ ชีวิตของเรานี่มันก็เลื่อนเลยผ่านไป มันเหมือนกับเทียนนะนะ มีแต่จะสั้นจะจูเข้านะ มันไม่ได้ยาวไปเรื่อยนะ มันถึงว่าเออ เราก็ต้องมีความเฉลียวฉลาดขึ้น โดยเฉพาะฉลาดในอารมณ์นี่แหละนะ บางทีเราดำเนินชีวิตนี่ อารมณ์เรามันก็มันก็เยอะเราไม่ฉลาด มันก็ทุกข์นะ เพราะว่าเราใช้แต่อารมณ์ เราไม่ใช้ความรู้สึก ที่มันออกมาจากใจของเรา ดังนั้นนี่ ความ ฉลาด ของอารมณ์นี่จึงเป็นเรื่องที่ เรา ควรมี ว่าเราใช้ใจหรือใช้อารมณ์ ในการดำเนินชีวิตเรา มีเรื่องเล่าอยู่เรื่องหนึ่งนะ มีคนคนหนึ่งเป็นชาวอินเดีย ชื่อสัตยา ไป สมัครงานเป็น ซี อี โอ ของ Microsoft นั้นตอนไปสมัครงานเขาก็ถามหลายประเด็นนะ ถามถึงประเด็นหลายๆอย่างที่เกี่ยวกับงาน แต่มันมีอยู่ประเด็นหนึ่งที่มันไม่ไม่เกี่ยวกับงาน เกี่ยวกับการดำเนินชีวิตนั่น เขาถามว่า ถ้าคุณไปเจอเด็กที่กลางถนนเนี่ย คุณจะทำยังไง คุณสัตยาเนี่ยก็ตอบว่า ฉันจะโทรแจ้ง เก้าหนึ่งหนึ่ง ผู้ที่มาสัมภาษณ์ก็ไม่ได้ว่าอะไรซึ่งเป็นผู้บริหาร ระดับสูงเหมือนกัน นายสัตยาเนี่ยก็ยังไม่รู้หรอกว่า ตัวเองนั้นจะได้หรือไม่ได้ แต่พอผลประกาศออกมาก็ได้นะได้สอบ ผ่านคัดเลือก ซึ่งทุกวันนี้ก็เป็น ซี อี โอ น่าจะสามสิบกว่าปีแล้วนะ เป็นผู้บริหารระดับสูงของ Microsoft แต่ว่า ตอนที่ได้นั้นน่ะผู้บริหารนั้นก็มาบอก นายสัตยานี้ว่าที่จริงแล้วนี่ ก่อนที่คุณจะ โทรหาตำรวจ เก้าหนึ่งหนึ่ง นี่ คุณควรที่จะ เข้าไป กอดเด็กนะ เข้าไปทำให้เด็กหายหวาดกลัวก่อน นะ ให้ใช้ ใจนะ ไม่ได้ใช้ อารมณ์หรือว่าความถูกผิด ซึ่งสัตยาเนี่ยก็จดจำมาตั้งแต่บัดนั้นนะนะ ในคนเรานี่ ถ้าเราใช้ อารมณ์นี่ใช้อารมณ์ในการตัดสินนี่ มันจะมีถูกมีผิด แต่ถ้าเราใช้ใจนี่ มันจะนอกถูกเหนือผิด ถึงว่าบางทีนี่ การที่เรา เรียนรู้การที่เราฝึกฝนกันเนี่ย บางทีเราก็ใช้แต่ อารมณ์นะใช้แต่ ความคิด ความคิดนี่มันมีถูกมีผิดนะมันมีเหตุมีผลขึ้นมานะแต่ว่าจิตใจนี่มันนอกเหนือกว่านั้น หรือว่าแม้ภาคปริยัตินี่แหละ การที่เราได้ศึกษาได้เรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นบาลีอภิธรรม ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามเนี่ย สิ่งเหล่านี้อยู่ในภาคของการ ที่ว่าได้ ศึกษาเรียนรู้หรือว่าหลักปริยัติ นะ ใช้เหตุผลนั่นเอง ใช้ความจดจำใช้เหตุผล แต่ว่าเราก็ต้องลงมือปฏิบัติด้วยนะ ในการปฏิบัติเนี่ยก็คือใช้ใจ เป็นภาค ปฏิบัติ ซึ่งมันก็จะสัมผัสผล ตามที่เราได้ยินได้ได้เรียนมา นี่มันจึงสอดคล้องกัน นะ มันจึงไปเกี่ยวข้องกันกับเรื่องที่ว่านี่แหละ เราเฉลิมฉลองกันนี่ มัน เฉลิมฉลองด้วยอะไร ด้วยอารมณ์ ด้วยความคิดด้วยเหตุด้วยผล หรือว่าด้วยจิตใจ ถ้ามองเห็นจิตใจเราก็จะเห็น ถึงแก่นสารของชีวิตเรา ก็จะทำประโยชน์ ไม่พูดอย่างนี้ไม่ใช่ว่า ห้ามที่จะไป เฉลิมฉลองนู่นนี่นั่นนะ แต่ว่าให้รู้จักเหตุผลให้รู้จักความ จริงของมัน ความคุณค่าแท้คุณค่าเทียมของมัน ที่มี จิตใจในการที่เราได้ไปใช้ชีวิตของเรา เป็นความสุขเป็นสิ่งที่มัน เป็นกำลังของใจเรา ที่เขาเรียกว่าเป็นกำลังใจนั่นแหละนะ ต้องการกำลังใจ ต้องการมีกำลังใจขึ้นมา อันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากนะในการดำเนินชีวิตเรา เมื่อช่วงบ่ายแก่ๆนี่มีโยมอาจารย์ท่านหนึ่ง โทรมา เล่าถึงความ ที่ต้องห่างบ้านไกลครูบาอาจารย์ไป ออกมาอยู่ที่สำนักที่ปฏิบัติ นะแล้วก็พอออกมาไกลจากครูบาอาจารย์แล้วก็รู้สึกว่าเวทนามันกล้านะ ท้องเสียปวดหัวปวดท้องนะกลางคืนก็นอนไม่ค่อยหลับอย่างนี้ เวทนากล้ามาก จะมีวิธีการยังไงในการที่จะ อยู่กับมันเหล่านี้อยู่กับสิ่งเหล่านี้นะ ก็บอกว่าที่จริงแล้วในจิตใจของคนเรานี่ มันมองความทุกข์อย่างนี้ได้สองลักษณะ ลักษณะแรกก็คือการที่เรา ไม่ต้องสนใจอย่างอื่น แต่ว่าให้ ใช้ใจนั้นในการที่จะ มอง ใช้สติสัมปชัญญะในการที่จะมอง สภาวะความปวด ความทุกข์ทรมานตรงนั้นเข้าไปตรงๆอันนี้ประการที่หนึ่ง กับอีกประการหนึ่งก็คือการที่ เรา สังเกต หรือว่าตระหนักรู้ใน สภาวะนั้น ความเจ็บความปวดนั้น ก็คือลองนั่งดูมันเฉยๆบ้าง อย่างเช่นว่าเราเดินดู กับเรานั่งดูนี่แหละ การที่นั่งดูมันจะเห็นชัดกว่า การที่เราเดินดู เพราะว่ามันมีกำลังมากกว่า เราใช้ใจนี่ของเราในการที่จะมอง เห็นปัญหาเหล่านั้นเห็นความทุกข์เหล่านั้น อันนี้ก็เหมือนกัน บางทีเราจะไปหาเหตุผลใช้แต่ภาคปริยัติ หาเหตุหาผลกับมันนี่ไม่ได้ ทำไมมันถึงปวดนะเพราะว่าอยู่ไกลจากครูบาอาจารย์เพราะว่าตัวเองนอนน้อยนะเดินทางนู่นนี่นั่นต่างๆมันจะมีเหตุผลเนี่ย ไอ้ตัวเหตุผลนี่แหละเป็น ตัวที่ มันทำให้เราสุขเราทุกข์เนี่ย ถ้าจิตของเราไม่ฉลาดมันก็ผลิต ความคิดออกมาที่มันไม่ฉลาดด้วย ถ้าจิตของเราฉลาดเนี่ยมันก็ รู้ว่าเอออะไรที่มัน ควรคิดไม่ควรคิดขึ้นมา ก็เลยแต่บอกเตือนให้ระมัดระวังความคิด เวลาที่เราอยู่คนเดียวเวลาที่เรา เหงาเคว้งคว้างอย่างนี้ ให้มีตนเองนะเป็นเกาะมีตนเองเป็นที่พึ่ง มีตนเองนะเป็นที่ ประพฤติปฏิบัติเป็นที่เฉลิมฉลองเป็นที่สั่งสม บุญบารมีให้กับตัวเอง เราไม่ได้ปวดเราไม่ได้เจ็บคนเดียวนะ พุทธเจ้าเนี่ยโอ้ก่อนที่จะละสังขารเนี่ยทุกข์ทรมานนะ เลือดนี่เรียกว่ากระโถนหนึ่งเข้ากระโถนหนึ่งออกนะ ภาษารีบุตรมันโอ้ท่านทำงานมาหนัก ปักขันธิกาพาธเนี่ยทุกข์ทรมานกับโรคภัยต่างๆนะเรายังไม่ขนาดนั้นใช่ไหม ยังไม่ได้ว่าเลือดหนึ่งกระโถนหนึ่งเข้ากระโถนหนึ่งออกทุกคนก็มีความทุกข์เสมือนกันนี่แหละ แต่ว่าท่านเรานั้นท่านใช้ใจในการมองแล้วก็เข้าใจปัญหา ไม่ดิ้นรนไม่กอดแกว่ง ไม่ ปฏิเสธโต้ตอบ ซึ่งกิเลสเนี่ยมันจะ เอาเราทั้งสองด้านนั่นแหละ นะ เราให้ฟังว่าโอ้บางทีก็ไม่อยากเจอคนไม่อยากพบปะพูดคุยกับคนว่างั้น ก็เลยบอกว่าไอ้นั่นก็เป็นกิเลสเหมือนกันเป็นตัณหาเหมือนกัน นะเป็นวิภวตัณหา นะ มันอยากเจอคนอยากพูดคุยกับคนอันนี้ก็เป็นตัณหานะ ไม่อยากเจอไม่อยากพูดก็เป็นวิภวตัณหานะ นั่นกิเลสมันจะเล่นเราทั้งสองด้าน ทั้งการอยากแล้วก็ไม่อยากนะ แต่นั้นถ้าเราใช้เหตุใช้ผลเนี่ยมันก็จะมีผิดมีถูกนะ มีอยากมีไม่อยากขึ้นมา แต่ถ้าเราใช้ใจมองมันทีนี้เราก็จะเห็นสภาพสภาวะ ที่มันเป็นของมันอย่างนั้น คนในสมัยก่อนเนี่ยอาจจะไม่ ได้มีความรู้มากมายนะเหมือนอย่างรุ่นพ่อแม่เราอย่างนี้ เขาไม่ได้รู้หลักธรรมนะไม่ได้รู้สติปัฏฐานสี่คืออะไรไม่ได้รู้ปฏิจจสมุปบาท ไม่ได้รู้ หลักธรรมะอะไรต่างๆที่ลึกซึ้งนะ ก็มีแค่ว่าเห็นแค่ ยอมรับได้เวลาจะเจ็บจะป่วยก็ท่านยอมรับมันได้ คนเฒ่าผู้แก่นี่ไม่เคยไปโรงพยาบาลนะ ไปโรงพยาบาลทีเดียวก็ตายอย่างนี้นะ อันนั้นคือสิ่งที่คนสมัยก่อน เพราะอะไรเพราะเขามีความปรารถนาน้อย มีความปรารถนาน้อยความสุขมันก็เลยเกิดง่าย นั้นความสุขเกิดง่ายอย่างนี้นี่ มันก็เลยไม่ต้องมีอะไรที่ต้อง ไป เดือดร้อนวุ่นวายมาก ต้องไปเฉลิมฉลองอะไรมากเพราะว่าเขาได้เฉลิมฉลอง ในความสุขความสงบของใจนั้น เรียบร้อยแล้วนั่นเอง นี่แหละว่าก็คือการที่พวกเรานั้นมีความ ฉลาด ในการที่จะ มองอารมณ์ในการเห็นตัวเองในการเข้าใจตัวเอง บางทีเราอย่าไปใช้เหตุผลมากอย่าไปเชื่อความคิดมาก ในการที่เราดำเนินชีวิตนี่ นะบางทีเหตุผลกลไกอะไรต่างๆมันก็ ทำให้ชีวิตของเรามันยุ่ง มันวุ่นวาย มันมีถูกมีผิดนั่นแหละอย่างว่าให้ฟัง มันมีถูกมีผิดขึ้นมา ดังนั้นการประพฤติปฏิบัติมันก็ต้องนอกถูกเหนือผิด นอกได้เหนือเสีย นอก ไปเหนือมาอย่างนี้นะก็คือให้ดู มันเฉยๆมองด้วยใจที่มันเป็นกลาง กับ อะไรที่มันเกิดขึ้นมากับเรา ไม่ว่าจะเป็นความเหงา ความปวดความเมื่อยมึน ความเคว้งคว้างต่างๆ ความที่ใจมันทะยานอยากในสิ่งต่างๆขึ้นมาอย่างนี้ มันก็เหมือนกับเรามองกับหนังเรื่องหนึ่งชีวิตของเราเนี่ยนะ มองว่ามันเป็นหนังเรื่องหนึ่ง ที่มัน เป็นบทละคร ลิขิตชีวิตของเราให้มันเล่น ไปตามบทนั้นๆอันนั้นเราบางทีเราก็เพ้อไปเป็นผู้แสดงนั่นแหละ ไปเป็นพระเอกบ้างไปเป็นตัวโกงบ้าง ไปเป็นเจ้าพ่อมาเฟียไปเป็นลูกน้อง ไปเป็นเจ้าฟ้ามหากษัตริย์นะไปเป็นบริโภคยาจกต่างๆ ก็ล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องราวที่มัน แสดงให้เรา นะส่งผ่านบอกต่อออกมา งั้นเราจะลิขิตชีวิตละครเรานี่ยังไงชีวิตของเรายังไง ชีวิตของเรามันก็หมุนไปตามกรรมการกระทำ รับผลกิเลสขึ้นมา หมุนไปอย่างนั้น ดังนั้นนี่ถ้าเราจะเฉลิมฉลองให้กับตัวเองเราก็ ทำตัวเองให้ฉลาดขึ้นมา ทำตัวเองให้มีสติมีปัญญาขึ้นมา เลือกเสพสิ่งที่มันเป็นกุศล เลือก ละ สิ่งที่มันเป็นอกุศล พาให้เราทุกข์ เราดูเราฟังเราคิดอะไรแล้วมันทุกข์เราก็รู้ว่าเออนั่นคือคนพาล คือเพื่อนพาลเราเราก็อย่าไปคบมัน แต่ถ้าอะไรอ้าว มัน กุศลมันเกิดทำแล้วกุศลมันเกิดคิดแล้วกุศลเกิดพูดแล้วกุศลเกิดอย่างนี้ก็แสดงว่าเขาเป็นบัณฑิต ก็เป็นเพื่อนดีของเรา ดังนั้นเนี่ยตัวเราเองนี่แหละเป็นผู้ที่จะพัฒนาตัวเอง ที่จะคิดคบเพื่อนได้ที่จะเลือกที่จะใช้จิตใจมอง ปัญหาไม่ใช้แค่ ระดับแค่ความคิด ระดับแค่ความจดจำ ผ่านการ จดจำมาแค่นั้นแต่ว่าไม่ได้ผ่านการประพฤติปฏิบัติ ไม่ได้ผ่านการเรียนรู้เลย ดังนั้นนี่เราก็เรียนรู้ทุกวันเราก็ปฏิบัติทุกวันนี่แหละนะ พยายามที่จะแยกให้ออกมองให้ออก ระหว่างไอ้ไหนคือ ความคิดอันไหนคือจิตใจ นะอันไหนคือจิตอันไหนคือความคิดอย่างนี้แหละถ้าจะพูดละเอียดลงไป จิตกับความคิดมันก็ไม่ใช่อันเดียวกัน ความคิดก็อย่างนึงจิตที่ไปรู้ก็อย่างนึงอย่างนี้ เรามองอย่างนี้เห็นมัน นะ พยายามค่อยๆศึกษาเราเรียนลงไป มันจะละเอียดลงไปละเอียดลงไป นะทำไปเถอะ ถ้าเรามีความเชื่อมั่นดิ่งลงไป ไม่มีไม่คลอนแคลนในพระรัตนตรัยอย่างนี้ นะองค์แห่ง โสตาปัตติยังคะก็เกิดขึ้นคือมันมีความเชื่อมั่น นะมีความ มั่นใจ ในการประพฤติปฏิบัติ ในการดำเนินชีวิต อย่างนี้นี่มันก็จะค่อยๆตรงดิ่งลงไป อะไรที่มันเป็น ขยะอะไรที่มันเป็นขวากน้ำมันก็จะค่อยๆ เบาคลายลงไป ก็จะรู้จักวิธีของการดำเนินชีวิตทีนี้ อะไรควรอะไรไม่ควรอะไรมากเกินไปก็ทอนออก อะไรน้อยเกินไปก็เพิ่มขึ้นมาอย่างนี้มันรู้จักทางสายกลางของชีวิตเราได้นะ ใช้จิตใจในการดำเนินชีวิตนะไม่ใช้ความคิด ในการนำทาง นะก็ฝากพวกเราเอาไว้ นะเดี๋ยวเราสวดมนต์ทำวัดกัน